ไอชิดว่าอีหยังให้ชายจะขึ้นหัวข้อนั้นลืมไปแล้ว จะว่าอีหยัง บอกคนนะ
เบิดมือมีแต่บันได
เออ เบิดมือไปแต่มันเออดีมากเลย
บันไดหนึ่งบันไดสองเนาะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง
ไอ้ชายใครมาหาส่งของ
ทายยังกัน จักปูว่าจะทายยังมีแต่บันได
เสียเงินบ่ครับ โอ้เสียเงินผมไม่อยู่ด้วยครับคนจะเป็นไปใส่ครับ
หัวข้อใหม่อยู่อันนี้ปล่อยไปก่อน
เอาไป พี่ลอมเอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าไหร่ครับ พี่ร้อย
เอ็นเอ็น เอ็น หันมานี่ ดู
ทันทีเลยเนาะ
ทั้งสองอ่ะทั้งสองอ่ะ
เนี่ยเขาแซวกันอยู่เนี่ย
โอ้ยไม่ใช่พี่จะไปอยู่แล้วมาบอกแอนแอน
โอ้โห
ทั้งสองนั่นแหละ
ไม่ไม่ใช่มาบอกแอน
ลงโทษกันเลย
สาวบอกอดมาเลยบอกว่า
นี่ พี่ไอ้วัดดูนี่เห็นพวกเราไม่ได้รีบวิ่งใส่
ไม่ เราเอาน้ำใส่ยังอีกนะ มันติดปั๊บเนี่ย คนยังไส้อีหลีเนาะ คนยังไส้สองตัวนี่
บ่ไงบ่ไงด้วยไอ้
คนบ่อยมันไง คนบ่อยมันไง
เอาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
ฮะ เครื่องแนะนำอะไรมาหาข่อย เขาข่อยเปียกก็ย้อนม้อนย้อนอยู่ไหม โอ้
อย่างความเราได้ล่ะ
มาสันทอ
โอ้แป๊บเดียวพันสามแล้ว
จบในสวดมนต์เล่นมาเนี่ย
ทำงานเยี่ยงท่าสวะ
แรงงานถาดแรงงานถาด
งานทาส
นี่พระเจ้าจอดเหตุงานแรงงานถาดไทยคลิป
แรงงานค่ะ ไทยคลิป
เราจะไปขึ้นหัวคอแบบนี้เด้ เราโดนกันมาเบิดแล้วเด้ เออ
ใครบอกเคย
พี่โบลี่พี่โบลี่ช่องอื่นขึ้นปุ๊บลามาเพียบ แต่ว่าช่องชิดขึ้นไม่มีเลย
เราปล่อยมันกี่ขาพี่พี่
แต่ก็ได้สามหมื่นตัว
บ้ากี่ขายพี่สามหมื่นกว่า
คนไม่ได้ดูเด้คอยให้เอาเด้ คอยคอยเพื่อนสติ๊กเกอร์ไฮเดอร์
ไว้เอาไปคอนเทนต์ซื้อสติ๊กเกอร์ให้ข่อยแล้ว
พอแล้ว
โอ้เขาไปหาเพิ่นยันไหนซื้อสติ๊กเกอร์ให้เพิ่นเขามาหาเฮาบ่มี
คอยเฮ็ดบ่เป็นชิด
มันมานี่ขอที่สอน มานี่ขอที่สอนแล้ว
มาสิหยามเนาะ
หรือว่าคุณจำคุณ เจ้าซ่อมซ่อมเสร็จแล้ว คือตรงสติ๊กเกอร์
ตั้งตั้มแอซิดบอกว่าผู้ใดดูคลิปแอซิดแล้วแล้วได้ยอดวิว
เอาไปเฮ็ดคอนเทนต์เอาไปเฮ็ดคอนเทนต์
เอาไปเฮ็ดบ่ดูเอาแต่คลิป เขาให้ซื้อสติกเกอร์ให้เขาก็ต้องเว่าเซนบ่ตั้งตั้ม
ไม่ได้เอาไปเฮ็ดคอนเทนต์แล้วเนาะเขาจะเอาก็ดูไปเจ๊เขาจะเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ ที่เสียงเอาไปได้เสียง ก็เอารูปเอารูปเฮ็ดหน้าปก
โอ้สวมาหลายแล้วนี่
โอ้มันเหี้ยเหรอหัวหน้าเอ้ยเห็นแต่กางเกง
พีท สวมาเยอะนะนี่ พีทสวมาแล้ว
โอ้ได้ยินแต่ด่ามา
พากันตื่นแล้วตัวนอนสวสวเพิ่นหัวจะตื่น
โอ้ธรรมดาเด็กน้อยเนาะ
ยำหมากเพิ่นก็นอน
ข้านอนเว้นอยู่เด็กน้อยกัน
นอนเว้น
เด็กน้อย
ทุกคนเลยเงินเด็กน้อยพอได้บัตร กำลังกินกำลังนอน
ไอ้สมอนแถวละห้าเด้อ
กำลังอยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอน
อย่าเอาไปเยอะเดี๋ยวเขาจะเกณฑ์เขาเด้อ
จังหวัดเลยครับตลับเมตรนะครับ
กินข้าว
เราต้องวางลายเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีมองเหตุงานดิ
นอนตื่นมาก็เลิกเรียน
ไม่ใช่สวยเงียบไม่ใช่สวยไปอยู่กับป่าไม่ใช่สวย
คั่วกับป่า
ว่าไม่ใช่หัวหน้าเห็นมากเลย
หลายแท้หมูบ่ไอ้ที่ตะวันนั้นที่เยียหัวอยู่
ข่อยเฮ็ดเพื่อไว้หัวหน้าเอ้ย
ว่าเพื่อกับเพื่อคนละลอง
เพื่ออนาคต จำดินเลยผมปวด
มันเป็นสีเดียวกันมันสวย
ค่ะมันก็จะเป็นกลุ่มเนาะ
อันนี้สีเหลืองอันนั้นก็กลุ่มลาย
สีเหลือง
แต่ว่ามันมีกลุ่มนะไม่ใช่ แต่ของหนูใส่กลุ่มลายที่ผมแม่ผมกินนะตรงนั้นดอกเดียวกันเป๊ะเป๊ะหนูเลือกเลยตอนแรกมันมีสีเหลืองหนูว่าจะเอาสีเหลืองแสงว่าโอ๊ยไม่เอาดี เดี๋ยวมันไม่สวยหนูก็เลยเอาเป็นสีเหลือง
สีเหลืองก็เหลืองอันนี้เหลืองเข้ม
เอออันนี้มันมันเหมือนแบบมอง
อันนี้ก็ทำบันไดขึ้น ไป
เอาโลดนะ
ทอดท้ององค์ปู่นะคะ ไปถ่ายรูปกับองค์ปู่แล้วแต่ใครจะศรัทธาแบบไหนเนาะ
ไม่แซ่บเนาะ แกงไม่แซ่บแล้วก็ได้กิน
แล้วแนมหนาวเลย
เรื่องกินจะแซ่บแล้วเหมือนกินเธอนึง
มันเป็นยามตรงไหมโอ้ยคนนี้
ที่เราได้เตือนจะทำปรับ
ไม่ได้เสือ
แล้วลูกแล้ว ครับ
เนี่ยมัน ก็อินบ็อกเลย ก็ไปถึงพร้อมกันเลย
ไหนลูก
ถ่ายอยู่ มาไว้
เอาเสื้อผ้าต่างยัง ลืมบอก
ปูนปูนอะไร แสดงว่าเลย แสดงว่าเฝ้า
แต่วันนี้ดีนะไม่ร้อน
ได้ไหมพ่อนะได้แล้วโอเค มันบังอยู่นี่
นะ
คุกบังอยู่นี่
เอา เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่เห็น เออตรงอยู่ ตรงอยู่ขนาดผู้บังนี่
โอ้ย วันนี้ก็ อันลึกลงลงเลย ลึกลึกลงเรื่อยลึกลงเรื่อย
ร้อนไม่ได้อาบน้ำเลย จาก
อืม วันนี้สองรอบแล้ว
ได้แล้ว
ไว้ดีน่านอน โอ้ชิดเอ้ยมางานเยอะมากเลยชิดชิด
นะ
นี่ไงนี่ นี่
อะไร
มาแล้วเด้อนี่
โอ้สว
เออนี่ทีมสวมาแล้วนี่
สวมาแล้ว
จ้ะ
โอ้มาขันสุดท้ายเนาะพวกเจ้าเนาะ
กินไข่ยิ้มเกี้ยวมาแล้ว
มาขันสุดท้ายเนาะพวกเจ้าเนาะ
จ้า
มาให้กำลังใจเลยเนาะ
พนมบุ
แม่กระทายกคืนนี้มีอะไรจะบอก
มื่อเด่นส่วนมอนั้น หกโมงแรงเลยครับเด้อ
เออแจ้งข่าวแล้วเด้อ
ไม่อาบน้ำได้ไหม
ไป
ไปแล้วเจ้าครับผมนั่งใกล้ๆกันนะดมกินกันเอา
อาบอาบอาบ ขาดไฟลาบเมื่อกี้เราของเมื่อยผมก็มากอ่ะ ไปตามเมื่อคืนนี้เลย
ผมอาบแล้ว ลุงหมดทุ่มนึง
อันอันบ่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 มาเป็นบ่มาได้เป็นเมื่อย ไปตามมามาเลยสนุก เราห้อยมาเลยอันนี้จะอยู่บังคับมาก
ผมอุตส่าห์ถอยไปอาบก่อน
จะถือบังคับมาให้สวดมนต์อยู่ด้วยนี่ พุทธนาไม่น้อยมาก อยากพักคนครับ
โอ้ยมานั่งมานั่งมานั่ง
มาให้วัดอย่างนี้ได้ไหม
วัดวัด
บ่ได้
ได้อยู่
ครับ